สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านครับมาพบกันในช่อง อาร์ตนิเคอินะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางนิเคอิเช้านะครับประจำวัน พฤหัสนะครับวันพฤหัสที่สามเนาะ นิเคอิเมื่อวานนี้ถลกถูที่ไม่ไหนไม่ทราบได้นะครับ หลังจากที่สองวันที่ผ่านมา หนึ่งรอบมีสองเด้ง เมื่อวานสลบเลย มาฟังการวิเคราะห์อย่างคร่าวๆแล้วกันนะครับ เลขเหลือเมื่อวานสองหกครับสองหกอาจจะมานี่ก็ได้นะสองหกเลขเหลือเมื่อวานสองหกนะครับเช้าหายห้าบ่ายหายห้านะครับ เข้าใจตรงกันนะครับเช้าหายห้าบ่ายหายห้ายังไม่มาเลยสำหรับห้าไม่รู้เป็นอะไรนะ <laughs> อ้าวห้าเช้าเมื่อวานมาแล้วขอประทานโทษครับเมื่อวานห้าศูนย์โอเคห้าบ่ายยังไม่มานะครับโอเคเปิดเช้า ศูนย์สามเก้า ลบ เจ็ดห้าครับแต่ตอนนี้ไปบวกแล้วครับซึ่งถ้าใครติดตามผมก็จะบอกว่าถ้าลบไปบวกบวกลงลบอะไรเงี้ยก็ต้องลดการเล่นลงสักนิดนึงนะครับ เช้านี้ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับ ในนี้เป็นกลุ่มเลขคี่ <laughs> กลุ่มเลขคี่สองรอบที่ผ่านมาไม่มาสักคู่นะครับสงสัยยังพื้นฐานง่ายๆจับไม่ได้มั้งแต่ผมก็ยังชอบครับเพราะมันขาดอยู่ตัวเดียวคือหนึ่งนะครับ เนาะและอีกตัวหนึ่งคือชอบเก้าครับ วันนี้เด่นหนึ่ง เก้าครับ ชอบทั้งคู่ครับ เจาะก่อนครับ เอาเบิ้ลไว้ก่อนครับหนึ่งหนึ่ง เก้าเก้า เจ็ดเจ็ดครับแล้วจะบอกว่าทำไมมีเจ็ดเจ็ดด้วยเนาะ เจาะครับ พิจารณาดูดีๆก่อนที่จะจะตามนะอาบอกไว้ก่อน พิจารณาดีๆก่อนที่จะตามนะครับผมไม่รู้เลขอะไรผมคำนวณตามสถิตินะครับแล้วก็ถ้ามันจะเข้าหรือมันยังไงอ่ะไม่จำเป็นต้องอวยหรือไม่จำเป็นต้องด่าครับเพราะผมไม่ได้บังคับให้ใครตามนะครับเนาะ เข้าใจตรงกันนะครับพิจารณาดีๆก่อนที่จะตามครับตามแล้วกรุณาอย่าบ่นนะครับโอเค <laughs> หนึ่ง สี่หนึ่ง เจ็ดหนึ่ง เก้าหนึ่งครับ สี่เก้า เจ็ดเก้า โอเควันนี้มีทั้งหมดหกหางครึ่งครับหกหางครึ่ง ร้อยมัดหนึ่งเข้าไปครับ ถามว่าชอบอะไรมากสุดน่าจะชอบเก้ามากกว่าหนึ่งเล็กน้อยนะครับ แต่ผมว่าน่าจะมาคู่จากการมโนของตัวเองครับชอบอยู่สองคู่ครับหนึ่งหนึ่ง เก้าเจ็ด เก้าหนึ่ง เจ็ดเจ็ด แล้วก็อีกคู่เก้าเก้าท่านลองมาจับคู่เอาก็ได้นะลองมาจับคู่ตามตารางเอาแล้วก็เก้าเก้าก็สวยนะครับเก้าเก้า ถ้าเก้าเก้าผมว่าถ้าจะเป็นเก้าเก้าล่างนะครับ ก็เป็นหนึ่งสาม เก้าเก้าประมาณนี้ครับสำหรับหุ้นนิเคอิเช้าครับพิจารณาดีๆก่อนที่จะตามนะจ๊ะเข้าใจตรงกันนะจ๊ะ ไม่รู้ว่าเลขออกอะไรเหมือนกันครับคำนวณตามสถิตินะชอบตามไม่ชอบผ่านครับไม่ชอบตั้งแต่แรกไม่ต้องเข้ามาดูครับ เข้าใจตรงกันนะถ้ารู้ว่าเจ้าของถ้ารู้ว่าคน ช่องนี้แอดมินไอ้ช่องนี้ ช่องนี้เจ้าของกวนตีนไม่ต้องเข้ามาดูนะครับ กวนตีนมากวนตีนกลับครับไม่โกงครับด่ามาด่ากลับครับไม่โกงครับเข้าใจตรงกันนะครับขอให้รวยนิเคอิเช้าครับสวัสดีครับ